คุณผู้ชมที่รับชมข่าว Workpoint บอกมาสักหน่อยว่าสภาพอากาศแถวบ้านท่านเป็นอย่างไรบ้าง เจอฝนตกหนักมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็กรมอุตุเขาประกาศมาบอกว่าเป็นอากาศแปรปรวนนะ เข้าใจว่าคงจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้หนักเลยค่ะ ฝนตกตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าเรื่อยๆไปยันเย็นนะคะ อย่างภาพที่เห็นอยู่นี้ที่ปทุมธานี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตห้างดังของปทุมธานีนี่บริเวณหน้าห้างนะคะ ประชาชนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ ว่าน้ำท่วมขังสูงเลย รถจักรยานยนต์จอดไว้แบบนี้แล้วถูกน้ำท่วมไปครึ่งคันค่ะ ส่วนรถที่ขับอยู่ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง มีอีกคลิปหนึ่งค่ะ บ้านนี้อยู่ริมคลองหลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิต น้ำก็เอ่อท่วมทั้งนอกบ้านและในบ้านเต็มพื้นที่ค่ะ ข้าวของบางส่วนที่ยกขึ้นที่สูงไม่ทันก็ถูกน้ำท่วมเสียหายไปด้วย ส่วนอีกคลิป ขณะที่ฝนกำลังตกลงมาอย่างหนักแล้วเกิดน้ำท่วมสูง จักรยานยนต์บางคันคือขี่ต่อไม่ได้ค่ะ ทำยังไงดีก็จอดอยู่ริมทางแบบนั้นเลยค่ะ นี่โอ้นี่ช่วงค่ำๆหน่อยนะคะ ที่เมืองเอกค่ะน้ำท่วมขังสูงเช่นเดียวกัน รถจักรยานยนต์ขี่ได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ คือน้ำมันก็ท่วมเต็มพื้นที่ไปหมดนะคะ ร้านค้าริมทางก็ปิดร้านหนีฝนหมดแล้ว วันอาทิตย์ด้วยนะ คนก็จะออกมากินข้าวมาหาข้าวอะไรไปยากเลย โดยเฉพาะพี่ไรเดอร์ไปรับข้าวนี่ก็ยากเหมือนกันต้องลุยน้ำท่วมไปแบบนี้นะคะ บริเวณตลาดรังสิตน้ำท่วมขังอยู่ รถนี่คือครึ่งล้อเหรอ โอ้โห รถยนต์นะคะ นี่
ครับ
แล้วน้ำก็ยังเอ่อท่วมบ้านเรือนร้านค้า คือบางบ้านก็รอดนะคะ เพราะว่ายกพื้นสูงนะ ส่วนตลาดพูนทรัพย์น้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะจนรถจักรยานยนต์ไม่สามารถขี่ผ่านไปได้ก็ต้องจอดทางเท้าเหมือนกันรอให้ฝนซาก่อนแล้วก็ค่อยๆไป เช่นเดียวกับตลาด 200 ปีณตลาดก็มีน้ำท่วมขัง คือฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งวันค่ะ นี่ภาพนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืนแล้วนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยเหมือนเมืองบาดาลเลยนะคะ ขณะที่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างบิ๊กแจ๊สค่ะ สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลติดตั้งบริเวณปากคลอง3เร่งสูบน้ำออกไปที่คลองระพีพัฒน์เพื่อเร่งการระบายน้ำออกจากพื้นที่คือบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนนี่ท่านก็ลุยฝนลุยน้ำไปเลยนะคะ ไปดูซิว่าการระบายน้ำเป็นอย่างไรบ้าง ขณะที่นนทบุรีค่ะ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มในเขตพื้นที่หลักสี่เขตบางเขนและเขตอื่นๆของกรุงเทพและปริมณฑลฝนก็ตกลงมาเหมือนกัน ถนนหลายสายมีน้ำท่วมขังค่ะ อย่างแจ้งวัฒนะขาเข้าขาออกมุ่งหน้าปากเกร็ดน้ำท่วมสูงตั้งแต่หน้าไปรษณีย์สำนักงานใหญ่ เสียช่องทางการจราจรไปหลายช่อง เหลือช่องทางขวาช่องเดียวค่ะ ทีนี้จะไปยังไงช่องเดียวก็ต้องค่อยๆไปขยับแบบนี้ มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไปไม่ได้ บางคันนี่ต้องเข็นเลยนะคะ แล้วก็บางจุดก็เจอรถเสียด้วย อันนี้หนักเลยรถเก๋งเพราะว่าไปครึ่งล้อแล้วอะค่ะ น้ำท่วม ฝนก็ตกมาพร้อมกับรถติด จะว่าเป็นธรรมดาก็แหมมันก็เห็นเป็นภาพคุ้นตากันแบบนี้นะคะ ส่วนนครสวรรค์ค่ะแหล่งท่องเที่ยวแก่งเกาะใหญ่ ประกาศห้ามเด็กลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดเพราะว่าน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นฝนตกหนักบวกกับน้ำป่าจากเทือกเขาแม่วงทะลักเข้าท่วมพื้นที่ค่ะช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้น้ำป่าก็ไหลบ่าลงสู่แหล่งท่องเที่ยวแก่งเกาะใหญ่ นี่ค่ะทั้งน้ำสูงแล้วก็น้ำเชี่ยวด้วยช่วงบ่ายวันเดียวกันฝนก็ยังตกเพิ่มมาอีกค่ะนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะมาพักผ่อนชมธรรมชาติมาถ่ายภาพสักหน่อยก็เล่นน้ำไม่ได้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ย้ำเตือนนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนาะดูเพลินๆไปแบบนี้เลยแต่ว่าลงเล่นน้ำไม่ได้ ขยับไปที่ลำปางค่ะที่อำเภอเถินฝนตกหนัก ในหลายพื้นที่เลยนะคะ
ไหลไปปุละไม่ว้านะครับเตรียมฮับน้ำเด้อ
1 พฤศจิกายนคือจริงๆตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์น้ำป่าก็ไหลหลากมานะคะ
บ้านนี้ได้ยินเสียงน้ำห้วยดังขนาดเลยมาพ่อครับ
ตามลำห้วยแล้วก็เอ่อท่วมเข้าไปในบ้านที่อยู่ริมลำห้วยนะคะ
นี่ยังไม่หยุดนะครับน่าจะตกมาแหมเรื่อยๆ
ชาวบ้าน 5 หมู่บ้านเกือบ
ระมัดระวังกันนะครับบ้านใกล้ห้วย
200 ครัวเรือนได้รับผลกระทบ
บ้านอยู่ที่ตังลุ่มนะครับ
ทีมของพระกู้ภัยแห่งสำนักสงฆ์หนองหอยวนารามและทีมป้องกันของเทศบาลตำบลเวียงมอก นี่ลงพื้นที่ไปพร้อมกับผู้นำชุมชนค่ะเพราะว่าต้องไปอพยพผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุไปพักในที่ปลอดภัยก่อนค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยมวลน้ำป่า
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียง
ซัดเอาทั้งข้าวเปลือกกว่า3 ตันที่ชาวบ้านเขาตากเอาไว้ลอยไปกับน้ำนะในบ้านไม่ต้องพูดถึงก็ท่วมเนี่ยค่ะเนี่ยข้าวเปลือกก็เสียหายไปด้วยส่วนผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในบ้านออกมาไม่ได้นะคะก็ช่วยเหลือกันก็ประคองพากันไปในที่ปลอดภัยก่อนย้ายอะไรได้ย้ายไปก่อน บ้านแม่พุเหนือนะในพื้นที่อำเภอเถินนะคะน้ำก็ท่วมสูงเหมือนกันนี่ล้นสปินเวย์ไปแล้วนะ ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะแล้วก็เร่งสำรวจความเสียหายอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะฝนก็ตกมาเหมือนกันน้ำป่าก็บวกมาด้วย น้ำป่าไหลหลากรุนแรงแล้วก็มีสีขุ่นแดงค่ะ คือเชียงใหม่เองเนี่ยภาพนี้คือในพื้นที่ความดูแลของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะเขาก็ดูทั้งมุมสูงมุมล่างดูทุกอย่างเพราะน้ำขุ่นคลักแบบนี้นะคะทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ ประกาศปิดอุทยานชั่วคราวจนกว่าเข้าสู่ภาวะปกติค่ะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับทรัพย์สินแล้วก็พี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปท่องเที่ยวนะคะ นี่
ครับ
ในหลายๆพื้นที่เลยนะคะภาคกลางภาคเหนือนี่เจอน้ำท่วมอยู่นะคะช่วงนี้ค่ะ